เมื่อวานซืน ผมไปเจอของเก่าในห้องใต้หลังคาบ้านยาย กล่องดนตรีไม้สัก ลงรักปิดทองอย่างดี เปิดออกมามีตุ๊กตาบัลเล่ต์หมุนติ้วติ้วพร้อมเพลงหวานๆ แต่ขนลุกซู่ ยายบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน เป็นของต้องคำสาป ว่ากันว่าใครได้ยินเพลงนี้ตอนเที่ยงคืนจะเจอดี คืนนั้นผมไม่เชื่อ ลองเปิดดู เสียงเพลงดังขึ้นตอนเป๊ะเที่ยงคืน เงียบไม่มีอะไรนี่หว่า แต่พอจะปิดกล่อง มือผมชาไปทั้งแขน ภาพในหัวมันแล่นเข้ามา เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดบัลเล่ต์สีขาว ยืนอยู่ตรงหน้า ผมรีบปิดกล่องแทบไม่ทัน เช้ามาผมถามยายเรื่องผู้หญิงในชุดบัลเล่ต์ ยายถอนหายใจ บอกว่าแต่ก่อนยายก็เคยเจอเหมือนกัน แต่ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะจริงๆ แล้ว ยายรำคาญเสียงเพลงมันมากกว่า แกเลยสาปให้ใครฟังตอนเที่ยงคืน ต้องเจอแกบ่นเรื่องเสียงดัง จบกัน
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ